สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเป้ยเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เป้ยจะพามาดูรถยาริสเอทีฟนะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีดำมาสวยๆแบบนี้เลย เป็นปีใหม่ด้วยไมล์น้อยด้วยนะคะ อันนี้เป็นปี 2023 นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 30,000 กว่ากิโลเองนะคะ ราคาตั้งขายก็อยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ใครมองหารถเก๋งไว้ใช้งานขนาดเล็กนะคะ ได้เป็น a t i v นะคะ เป็นตัวใหม่เลยปีใหม่ไม่พอไมล์น้อยด้วยนะคะ สามารถเข้ามาหาเปยได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ เครดิตดีมีดันฟรีดาวน์ให้แน่นอนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมตัวรถนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ให้เปยด้วยนะคะ ในส่วนของ Yaris a t i v คันนี้นะคะ ได้เป็น 1.2 Smart นะคะ ออกแบบมาด้านหน้ากระจังหน้าเป็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม เป็นเส้นยาวๆสีดำเงาให้แบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นสันเหลี่ยมนะคะ สันเหลี่ยมให้สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีลักยิ้มให้แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ได้ไฟเป็นไฟ LED ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวโคมไฟด้านหน้านะคะ ส่วนล้อนะคะได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ล้อแม็กอลลอยนะ เป็น two-tone สีดำเงาให้แบบนี้เลยนะคะยางนะคะ ได้เป็นขอบ10ตัวนี้ยางเป็นขอบ 16 นะคะ ตัวกับโช้คด้านในนะคะ นี่ก็ยังเป็นโช้คเดิมๆอยู่เลยนะคะ เป็นโช้คเดิมๆไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ดูรอยแต้มสียังอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ซุ้มล้อนะคะ ยังเป็นเดิมๆสวยๆนะคะ ปุ่มลูกทุกจุดยังอยู่นะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ไม่มีถอดมีแกะเลยนะคะ นี่นะเดิมๆเลยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็สามารถพับเก็บแบบไฟฟ้าได้นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ มีชิลใส่ชิลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวยาริสเอทีคันนี้นะคะ นี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ปุ่มนะคะยังอยู่นะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีถอดแกะแน่นอนนี่นะคะ นี่นะ ต่อไปมาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟได้เป็นไฟ LED โคมสีแดงให้แบบนี้เลย ยาวๆให้แบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ AT เป็นโครเมียมให้นะคะโตโยต้าเป็นโครเมียมให้แบบนี้เลยนะ ตัวด้านท้ายรถนะคะ จะเป็นสวยๆแบบนี้เลย มีไฟมีกล้อง ถอยให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะ ด้านหลังภายในนะคะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะนะคะ นี่นะคะ ด้านในกว้างนะคะ สามารถใส่ของบรรทุกของได้เยอะนะคะ ด้านในนะ ตัวฝากระโปรงหลังนะคะ ก็ยังเป็นเดิมๆนะคะน็อตไม่มีถอดมีแกะแน่นอนนะคะ นี่ยังเป็นเดิมๆเลย สัญลักษณ์ยังอยู่เลยนะคะ เป็นของศูนย์โตโยต้าเลยนะ แล้วก็ตัวฟิล์มกระจกตัวกระจกนะคะ ก็ยังเป็นของโตโยต้านะคะ นี่จากสัญลักษณ์ของเขายังอยู่เลยนะคะ มีไฟด้านหลังให้ด้วยนะคะ นี่ไฟเบรกด้านหลังนะ มาดูในส่วนตัวข้างในกันค่ะ ตัวในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ออปชันเขาจะมีอะไรให้มามั่ง นี่เปิดเข้ามาก็เจอปุ่มปรับกระจกนะคะ ปุ่มปรับกระจกที่ล็อกประตูนะคะ นี่ปรับกระจกมองข้างนะ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ให้นะคะ ออปชัน มีออปชันหมวดควบคุมเครื่องเสียงไว้ให้พร้อมเลยครบเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำให้แบบนี้เลยนะคะ มีเบาะผ้าแซมมาด้วยค่ะเบาะผ้าก็มีเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าแซมมาว่าอะไรรู้ไหมคะ การที่มีเบาะผ้าก็คือเป็นผ้ามันช่วยระบายความร้อนได้ดีอยู่เหมือนกันนะคะตัวนี้แล้วก็หน้าจอสัมผัสเป็น 8 นิ้วนะคะ ได้เป็นหน้าจอสัมผัสแบบทัชสกรีนนะคะ เป็นแอร์ออโต้ให้แบบนี้เลย แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกได้เป็นเบรกมือนะคะ คอนโซลหน้าข้างหน้าก็เป็นสีดำแข็งๆให้แบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบนะชอบยาริสนะคะ สามารถเข้ามาออกรถ ตอนนี้มีกล้องส่องข้างหน้าให้ด้วยนะคะ นี่นะ ไฟด้านบน นะคะ นี่นะคะ ไฟส่องสว่างด้านไหนนะคะ กระจกมองหลังนะคะ แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็กว้างๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังมีที่วางแขนให้สามารถเก็บของใส่ได้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบยาริส ATIV คันนี้นะคะ เป็น 1.2 Smart นะ ปี 2023 ด้วย ไมล์การใช้งานก็อยู่ที่ 30,000 กว่ากิโลนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทค่ะ 8,000 ถึง 9,000 นะคะ ใครเครดิตดีมีดันฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยถูกๆ 2.10 นะคะ เริ่มต้นที่ 2.10 ให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านแน่นอน ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ขายนะคะ ราชการรัฐวิสาหกิจ หรือจะเป็นเกษตรกรนะคะ เกษตรกรขอแค่มีเล่มเขียวค่ะ ก็สามารถออกรถกับเราได้แล้วนะ ต่อไปมาดูในตัวเครื่องยนต์กันดีกว่า ดูตัวเครื่องยนต์กัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ นี่ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 VVTi ET นะคะ หม้อน้ำนะคะ ไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันรั่วไหลแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แบตเตอรี่มี warranty ให้นะคะ เสื่อมสภาพทางเพชรเช็คเจอพบเสี่ยงเสื่อมสภาพนะคะ ทางเพชรยนต์ จะเปลี่ยนให้ทั้งลูกเลย เปลี่ยนให้ใหม่เลย แล้วก็กระปุกโช้คนะคะ ปุ่มเม็ดอาร์คยังอยู่เห็นไหมปุ่มเม็ดอาร์คยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์คยังเดิมๆเลยนะคะน็อตข้างในนะคะ ไม่มีถอดแกะแน่นอนนี่สัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะแพลตฟอร์มนะคะ ตัวนี้ตัวแพลตนะ นี่เพจขอโทษทีเรียกผิดเพจนะคะ สัญลักษณ์เพจยังอยู่นะคะ นี่เดิมๆของโตโยต้าเลย คานหน้าบนหม้อน้ำก็ยังเป็นเดิมๆนะคะ ไม่มีถอดมีงัดมีเปลี่ยนมาแน่นอนเลยค่ะ ภายในยังสวยๆนะคะ นี่เครื่องยนต์ นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ฝากระโปรงสัญลักษณ์โตโยต้ายังเห็นได้ชัดนะคะ ยังมีนี่เป็นเดิมๆเลย รูปุ่มรูไม่มีบุบมีเบี้ยวนะคะแหย่มือเข้าไปไม่มีบาดมือนะคะ นี่ปุ่มรูยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ มีปุ่มเม็ดอาร์คสัญลักษณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะ เครื่องนี้มี warranty ให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ตรวจพบเจอนะคะ ทางเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอน ไม่มีกลับสีนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ใครที่ชอบยาริสคันนี้นะคะยาริสเอทีปี 2023 นะคะ สามารถเข้ามาดูเข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 ไฟแนนซ์แน่นอนนะคะเครดิตดีมีดันฟรีดาวน์ให้พร้อมดอกเบี้ยถูกๆ เริ่มต้นที่ 2.10 นะคะ ใครสนใจสามารถแคปหน้าจอหรือกดเบอร์โทรโทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะที่เบอร์ 0949864479 นะคะ ออกรถกับทางเพชรยนต์ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นรถคัดเกรดนะคะ รถเกรด A นะคะ คุณภาพใช้งานเยี่ยมเท่ากับมือหนึ่งเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมตัวรถได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 6 โมงเย็น กดเบอร์โทรโทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะ เป้ยยินดีให้บริการทุกท่านและแนะนำคำปรึกษาเบื้องต้นให้กับลูกค้าทุกท่านได้แน่นอนนะคะ สนใจอย่าลืมแวะมาหาเป้ยกันเยอะๆเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากได้รถคันไหนนะคะ ยาริสตัวไหนรุ่นไหนก็สามารถแคปรูปนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดก่อนกับเป้ยก็ได้ค่ะ ชอบรุ่นไหนชอบแบบไหนยาริสตัวไหนนะคะ เป็นตัวปีเก่าปีลึกปีใหม่สามารถเข้ามาสอบถามเป้ยได้เลยนะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะเป้ยก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจรถ สภาพเกรด A มือ2สวยๆนะคะ มองมาหาเราได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ มองหารถที่ใช่มองหารถที่ชอบ แวะมาหาเพชรยนต์ค่ะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ไม่มีกอไมรีไมนะคะ เป็นไมเดิมๆขายแบบเดิมๆเลยตามสภาพให้เลยนะคะ แต่รถเราไม่ได้ส่งมอบลูกค้าตามสภาพนะ คือเช็คระบบทุกอย่างสปารถสวยๆให้ด้วยนะคะ เช็คระบบทุกอย่างเลย เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ เช็คแบตเตอรี่ให้ทุกอย่างเลยนะคะ พิเศษก็คือถ้าเป็นลูกค้าเพชรยนต์นะคะ สามารถเข้ามาเติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดชีพได้ด้วยนะคะ สนใจก็อย่าลืมแวะมาหาเป้ยกันเยอะๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป้ยก็จะขอจบการรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้าสัปดาห์หน้านะ รอบหน้าคลิปหน้า อยากดูรถตัวไหนรุ่นไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ให้เป้ยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป้ยขอสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ